มาเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามารับชมขบวนแห่บุญบั้งไฟของบ้านโพชัยนะคะ หมู่ที่ 3 ตำบลหนองกวางอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะคะ บรรยากาศนะคะ อันนี้นางบั้งไฟนะคะ นางบั้งไฟของขบวนที่ 1นะคะ ขบวนโรงเรียนบ้านโพชัยนะคะ ยิ้มสวยๆหน่อยลูก ยิ้มสวยๆหน่อยค่ะ อันนี้นางป้ายนะคะ นางป้ายนะคะ ป้ายของโรงเรียนบ้านโพชัยนะคะ เสียงบั้งไฟก็จะมาเรื่อยๆนะคะ
ทุกคนเป็นครูสัว
และนี่ก็คือ ผาแดงนางไอ่นะคะ ของโรงเรียนบ้านโพชัยนะคะ ยิ้มสวยๆหน่อยโบนัสโบนัสยิ้มสวยๆหน่อยป๊าป๊าบอกลูกยิ้มสวยๆหน่อย อันนี้เอเชียแล้วก็โบนัสนะคะ รับบทบาทเป็นผาแดงและก็นางไอ่นะคะ และส่วนด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราแห่ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะกลับมาตรงนี้นะคะ เป็นศาลากลางบ้านนะคะ ต้นโพนะคะ ของบ้านโพชัยนะคะ จุดให้หน่อย จุดให้หน่อย จะอัดวิดีโอแล้ว
เอา
เบิ่งนะคะนี่ ว้าว อ้าวนี่นะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ ว้าวขึ้นไปแล้วนะคะ ขึ้นไปแล้วอ้าว มีความเชื่อว่าขอฟ้าขอฝนนะคะ โอ้ยพอเจ้าเฮ็ดมันอ่อนอ้อมไปข้างหลังไอ้สั้น พอยก
ว่าได้ขายของผมว่าได้ขาย
เอาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้เอิ้นว่าอย่างชนวน
สนวนจุดสนวน
จุดชนวนอะไรแล้ว <laughs> จุดชนวนอะไรแล้วเอาจุด เอิ้นบั้งไฟอย่างนี่บั้งไฟ10
โอ้ยกับไฟธรรมดาเฮาเนี่ย
บั้งไฟธรรมดา จุดโดยนักการภารโรงโรงเรียนบ้านโพชัยนะคะ เอาแม่ เอาแม่ขึ้นระบาขึ้นระบาแตกส้นแตกบ่มันแตกกี่บ่ บ่โอ้ โอ้ย โอ้ยตะเกียจังซั่นข่อยคือย่านเนี่ยบาดเนี่ย มันสู้มันสู้บ่ โอ้ยว้ายว้ายว้ายเจ้าคือทีมไว้ทั้งซั่น มันเป็นหยังมันเป็นหยังมันยาดิ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
มันเป็นหยังมันยาดิ
บังล่องบอกคนว่าบังล่อง
เมื่อกี้ลองเฉยๆนะคะ รอบนี้เอาจริงนะคะ
เนี่ยบัดนี้เอาเนี่ย
เดี๋ยวเจ้ายายเดี๋ยวเดมากหนูแด้หนูกระยานนี่กันเนี่ยหนึ่งสองสามโอ้ อันนี้บั้งไฟอะไรน้อง
อันนี้ของผมนี่ใช้จุด
เขาเอิ้นบั้งหยังเขาเอิ้นบั้งหยัง
เอายังเฮ็ดเอาปุ๋ยแค่นี้บ่
พอบ่โยกกันนี่ให้เบิ่งก่อนโยกกันนี่ให้เบิ่งก่อน เอิ้นว่าหยังนี่เอิ้นว่าหยังนี่หนึ่งในขบวนบั้งไฟนะคะ ผู้สร้างสีสันในหมู่บ้านนะคะ
เดาเนี่ยเดาเนี่ย
เอิดเอิด
เดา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 
มันฮ้อนกะมันฮ้อนกะเดาเนาะเลือดไหล นะคะหนึ่งในผู้สร้างสีสันในหมู่บ้านนะ ยังมีอีกเยอะนะคะ ยังมีเรื่อยๆค่ะเอาจุดบั้งไฟวันนี้พ่อจุดบั้งไฟ
ขบวนนี้เป็นกิโลบอกเพื่อนเนี่ย
มันไม่ได้ยินเสียงค่ะหนูเลยว่าให้ย่างเอา
เอาบ่
เอาฟ้อนนี่ละเพิ่นหาเบิ้งฟ้อน เออ หนึ่ง แตะหนึ่งสองสามแตะหนึ่งสองสามแตะยิ้มสวยๆลูกยิ้มสวยๆบั้งไฟสิขึ้นอีกแล้วนะคะนี่เบิ้งบั้งไฟก่อน <laughs> อยากหัวประหลัดขิกนะ ว้าว อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนะคะ บ่มักเลี้ยงดอกค่ะมักสอยอันเดียวนี่แหละค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สร้างสีสันค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะนี่ข้างๆก็จะมีร้านขายบั้งไฟนะคะ อันนี้ลูกหลานเนาะค่ะ ลูกหลานโรงเรียนบ้านโพชัย อันนี้เป็นขบวนที่สองนะคะ ขบวนของโรงเรียนโพชัยทองพิทยาคมนะคะ เนื่องในช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมนะคะ ก็ไม่ได้ มีเด็กนักเรียนนะคะ เลยตามไปด้วยขบวนที่3ขบวนบ้านโพชัย2นะคะ นำฟ้อนโดยคุณครูลาวันแก้วอัครหาสนะคะ ยิ้มสวยๆไหมคะครูขา ค่ะ อันนี้เป็นขบวนบ้านโพชัย2นะคะ เอ้าแม่โพกับยูนี่ตัวนี้ อันนี้ก็ผู้ช่วยนะคะ อันนี้ก็เมียนักการนะคะโอ้หากินร่วมกันอีหลี เอาสวยมากเลยนะคะ เยอะเกินไปไหมคะ เยอะมากเลยค่ะ เป๊ปซี่หายเมื่อย กินแล้วจะหายเมื่อยเลย กินเร็วๆ อ๋อเบิ้งนักเรียน นใช่
ยังไงยังสิ
อะไรแป๊บซี่ อันนี้ มาดามแปรนะคะ มาดามแปรผู้สร้างสีสันให้กับหมู่บ้านมาโดยตลอดนะคะ เต้นกับเต้นคืออะไรเต้นคือคนนั้นนะเอ้ย ขี้ตมคือว่ามีปีนี้คือว่ามีขี้ตม
โอ้ยเอาให้จะจัดให้
กินแป๊บซี่หายเมื่อยกินปุ๊บหายเหนื่อยปั๊บ กินหน่อยค่อยทาเอา
โอ้แป๊บซี่อีเละ
เอาไหมดูเอาไหมดู
แป๊บเดียว
เอาไหมดูแป๊บเดียว
แป๊บเดียวจอด
ขบวนต่อไปนะคะ เป็นขบวนของ แม่บ้านบ้านโพทองนะคะ เป็นขบวนของบ้านโพทองนะคะ ก็จะเจอกับ นางรำสวยหน้านางถือป้ายสวยๆ อันนี้น้องอะไร อะไรนะคะ
น้องจูนค่ะ
น้องจูนนะคะ อันนี้น้องอะไรเอ่ย
น้องปาล์มค่ะ
น้องปาล์มค่ะ อันนี้ขบวนบ้านโพทองนะคะ เนี่ยน้องเป็นสาวเบิร์ดแล้วนะคะ สวยมากนะคะ และนี่ก็จะเป็น <laughs> นางบังไฟ เอาแม่แม่เห็นบ้างไหมแม่ เป็นหมู่บ้านที่สร้างสีสันที่สุดในงานนี้นะคะ ขันขาดบ้านโพทองไปกับพ่อมวลนะคะ ไปทางนั้นน้ำแน่ไปทางนั้นน้ำแน่ เอาแม่แม่ นี่นะคะ เป็นหมู่บ้านที่สร้างสีสันได้ดีที่สุดนะคะ ว้าย ว้ายคือบริกหนู และต่อไปก็จะเป็นขบวน นางรำของแม่บ้านบ้านโพทองนะคะ บอลาบอขาดกับสองคนนี่แหละค่ะ ไม่เคยลาไม่เคยขาดไม่เคยป่วยนะคะ ก็คือนางรำสองคนด้านหน้านี้แหละค่ะ ใจมักอีหลีนะคะ อันนั้นยังอันนั้นยัง เจ๊แจ๋วนะคะ เจ๊แจ๋วนะคะ เจ๊แจ๋วผู้ร่ำรวยที่สุดในบ้านโพทองนะคะ มวนซื้อนัวแซวน้ำกันนะคะ พี่น้อง อันนั้นก็เจ๊ส้มนะคะเนื้อย่างเกาหลีโพทองนะคะ อันนี้ก็เมียท่านอบตนะคะ เป็นทีมงานที่เข้มแข็งที่สุดก็คือทีมงานบ้านโพทองนะคะ มักใจซุ้มเจ้าหลายคอยมักใจซุ้มเจ้าหลาย ต่อไปนะคะ เป็นขบวนของ บ้านโพทองผ่านไปแล้ว อันนี้เป็นนางบั้งไฟนะคะ นางบั้งไฟของบ้านอะไรนะคะ บ้านโพชัย ใครบ้างชื่ออะไรนะนี่หนูชื่ออะไร ไอ อะไรนะ โดนัทนะคะ น้องไอซ์แล้วก็น้องโบนัสนะคะ เดี๋ยวไปติดตามใน YouTube นะคะ YouTube ชื่อรัศมีพาชื่นนะคะ ไปดูได้นะคะ สวยมากเลยค่ะ เอาบ่ฟ้อนปะค่ะ บ่ฟ้อน บ่ ต่อไปเป็น อ๋อยังอยู่ที่เดิมนะคะขบวนของบ้านโพชัยนะคะ พี่สาวคนสวยนะคะ ลืมเห็น คือมางามแบบมือนี่ เอาคันหัวหมอกมันมืด เอาออก โอ้ยงามหลาย หายเหนื่อยกินเสร็จปุ๊บหายเหนื่อยปั๊บ งามหลายนางรำกินแป๊บเซ เป็นขบวนรำที่สวยที่สุดก็บ้านโพชัยนี่แหละนะคะเป็นขบวนรำของเจ้าภาพนะคะเป็นขบวนรำของบ้านโพชัยหมู่ที่3นะคะเจ้าภาพในวันนี้นะคะ นางรำนำทีมโดยคุณลาวินนำส่งนะคะรำทุกปีนำทุกปีนะคะไม่รู้จะนำไปถึงไหนนะคะ อันนี้ก็ทีมอสมนะคะ ทีมนี้ก็สวยทุกคนนะคะปีนี้ลงทุนใหม่นะคะมีเสื้อสวยๆใส่ด้วยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ ใหญ่ข่อยกับมาตรฐานน้ำหมูตัวนี้มาตรฐานอ่ะ ยิ้มหวานๆ อันนี้ก็เมียช่างแปดในตำนานนะคะ และในปัจจุบันด้วยนะคะ เป็นผู้โด่งดังในหมู่บ้านคำบ้านคำเมืองเนาะค่ะอันนี้แม่บ้านเพิ่น <laughs> เอา สวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นขบวนของบ้านโพชัยนะคะ บ้านเจ้าภาพนะคะ บ้านโพชัยหมู่ที่3นะคะ ท่าน <laughs> แม่ฝรั่งเพิ่นมาแจกทิชชู่แล้ว อันนี้น้องฟางนะคะ น้องฟางนะบ้านโพชัยคนสวยช่วยงานได้ดีมากเลยนะคะ ทุกสิ่งอย่าง อันนั้นกับแม่ครัวบ้านโพชัยเนาะค่ะ เพิ่นไหนฟ้อนงามนะคะฟ้อนงามยิ้มสวยนะคะ รวยน้ำใจนะคะอ้าวเบิร์ดทุกปู่ทุกคนค่ะ มีความสุขกันทุกคน อันนี้อาไบเนาะค่ะ <laughs> มีแต่คนงามๆแถมมือนี่ สวยงามกันทุกคนค่ะ บอกเขาไปว่าเราใส่เสื้อกับเขาไม่ได้ บอกไป เสื้อเจ้าเด็กคือบ่คือหมู
เสียอานุก็ได้
<laughs> คือว่าเป็นตัวเอกกัน
ใส่
<laughs> ต่อไปเป็น ไอ้ไส้คนรอนะคะไอ้ไส้คนรอนะคะ ผู้สร้างโพชัยกับหนูนี่แหละค่ะ <laughs> และก็อันนี้เป็นผาแดงนางไอ่ของบ้านโพชัยนะคะ น้องๆโอ้ย แดดนะคะ ร้อนสวยงามมากเลยนะคะขี่ม้านะคะตำนานของบุญบั้งไฟนะคะ ก็คือขี่ม้านะคะ เป็นผาแดงนางไอ่นะคะ มีเท้าพังขี้บอยังบ่เจอเท้าพังขี้นะคะ ยังบ่เจอกระหอกดอน ปีนี้ยังบ่เจอ มาดูตรงนี้ก็ ขบวนคณะคุณแม่โพชัยไวทองนะคะ โพชัยไวทองนะคะซ้ำไหนไว้ซ้ำไหน ได้เปล่าเบิ่งบรรยากาศทางนี้ก่อน ว่า แม่ค่อยเด้แม่ ค่อยไปใส่แม่
อันเปลี่ยนผู้หาบเมียแล้วค่อย
โดนนักนักบอก
พ่อแล้ว
นักคุย ทำนะ
แนบตาแสบตา
แสบตาแล้วเครื่องสำอางค่ะ เอาฟอนฟอน ฟอนเถอะ อันนี้คุณยายขันตรีจอมคำนะคะ ฟ้อนคำลูกคำหลานอยู่นี่แหละค่ะ อายุดีไม่แห้งทุกคนนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ คุณอนันต์ย่ายกาวี <laughs> พ่อขบวนเง่าค่ะ ค่ะ คนไทยกับย่างจนเมื่อยแล้วนะคะ โอ้ยอ่อนซ่อนหลาย อันนี้ก็แม่ครัวโรงเรียนบ้านโพชัยนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ก็คุณแม่นะคะ อันนี้ก็คุณแม่นะคะ อันนี้ อนาคตผู้ใหญ่บ้านบ้านโพชัยนะคะน้องบีนะคะทีมงานเข้มแข็ง บรรยากาศนะคะ อันนี้เป็นชาวบ้านบ้านโพชัยแห่ตามท้ายนะคะ ทีมงานซุ่มนี่จนค่ะเสือขาดซุ่มนี่ซุ่มเสือขาดค่ะ ลองโดนสั่งจังวะ เทใส่แน่เทใส่แน่โอ๊ยบ่กิน บ่กินสร้างบ่เป็นหยัง ช่วยกันค่ะ ไปกินแก้วเดียวไปอะไร ไปใส่
น้องสาว
อันนี้มาตรฐานนะคะ พี่ชายสุดหล่อ
เลิกก่อนเลิกก่อนเลิกไหม เจ้าของเรียกเจ้าบ่ เรียกเจ้ามาเลย
ได้
นี่เด้
ได้ คือมาบอกบอกกล่าวไหลมาใส่สาว ไหลมาไหลมา อันนี้เป็นทีมงานอบตนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลหนองกวางนะคะ
อีลาคำเพลงของอาย อีลาคำเพลงของอายอย่าไปหาแต่เมื่ออายอยู่ที่ไหน
ขบวนสุดท้ายก็คือขบวนบ้านโพชัยนะคะ เดี๋ยวจะฝากยังมาทายอยู่
ว่าเราสิลอย ไป คำเพล
ปิดท้ายด้วยยายนกขายลอตเตอรี่นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ